นายที่เป็นนักเรียนท็อปของประเทศสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชา กลับหายตัวไปอย่างปริศนาพ่อของนายที่เป็นเจ้าพ่อวงการธุรกิจ ตั้งรางวัลมหาศาลก็ยังไม่ได้ข่าวคราวของนายแม้แต่น้อย แต่8 ปีต่อมานายก็กลับมาโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย หายตัวไปนานถึง8 ปีเต็ม นายคลานกลับมาพร้อมบาดแผลสาหัสพ่อของนายทุ่มเงินมหาศาลดึงนายกลับมาจากประตูผี ช่วยชีวิตกลับมาได้ แต่เมื่อเขาถามว่า8 ปีนั้นนายไปอยู่ที่ไหนมา นายเพียงแค่บอกว่าไปอยู่กองทัพ เรื่องอื่นก็ไม่ยอมปริปากพ่อของนายใช้เส้นสายตรวจสอบแฟ้มประวัติทหารของนายสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากคือนอกจากจะรู้ว่านายรับราชการอยู่ที่กองทัพภาคตะวันตกเฉียงใต้ ข้อมูลอื่นๆล้วนเป็นความลับสุดยอดพักฟื้น1 ปีนายในที่สุดก็เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว คืนนี้ขณะที่นายกำลังจะนอนหลับเงาดำร่างหนึ่งก็มาที่ห้องของนายนายน้อยคนที่ท่านสั่งให้ตามหาเจอแล้วอยู่ที่ไหนมหาวิทยาลัยฟู่ไห่พูดจบเงาดำก็ยื่นเอกสารฉบับหนึ่งให้นาย เปิดเอกสารหน้าแรกเป็นรูปถ่ายเด็กสาวที่ดูน่าสงสารและน่าทนุถนอมผ่านไปครู่ใหญ่นายก็โบกมือให้เงาดำจากไปแล้วก็โทรออกไปเบอร์หนึ่งเชิญไปหลางผมจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฟู่ไห่ปลายสายอึ้งไปครู่ใหญ่ถึงเพิ่งจะรู้ตัวไอ้ลูกเต่าดึกดื่นป่านนี้โทรหาพ่อแค่เรื่องขี้หมาแค่นี้เองเหรอยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบนายก็วางสายไปแล้วหยิบรูปถ่ายสีเหลืองซีดใบหนึ่งออกมาจากลิ้นชักในรูปมีชายหญิงสองคนในชุดทหารชายคนนั้นยืนตัวตรงใบหน้ามีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ส่วนผู้หญิงใช้มือข้างหนึ่งโอบกอดชายคนนั้นอย่างสนิทสนมรอยยิ้มดูไร้เดียงสาและโรแมนติกรูปของผู้หญิงคนนี้คล้ายกับรูปในเอกสารเมื่อกี้อยู่ 7-8 ส่วน คืนนี้นายกอดรูปถ่ายหลับไปน้ำตาสองสายไหลรินจากหางตา10 กว่าวันต่อมานายกับหนานกงเหลียงเพื่อนสนิทวัยเด็กก็มาถึงมหาวิทยาลัยฟู่ไห่ด้วยกันหนานกงเหลียงเป็นลูกคนรวยหน้าตาดีตั้งแต่เด็กนายก็พาเขาซุกซนไปทั่วแต่ตอนนี้เขาเป็นนักศึกษาปี 4 แล้วภายใต้การนำทางของเจ้าถิ่นคนนี้นายก็จัดการเรื่องลงทะเบียนนักศึกษาใหม่เสร็จอย่างรวดเร็วจะว่านักศึกษาใหม่ไม่เยอะก็ไม่ใช่เพียงเพราะนายเรียนสาขาโบราณคดีซึ่งเป็นสาขาที่ไม่ค่อยมีคนเลือกวางกระเป๋าลงนายก็หันไปมองหนานกงเหลียงเหลียงเหลียงถามอะไรหน่อยนายรู้จักผู้หญิงที่ชื่อเซินโม่วินไหมเซินโม่จินนายไปรู้จักผู้หญิงโรคจิตคนนั้นได้ยังไงหนานกงเหลียงตาดำหดเล็กลงเผยให้เห็นแววตาหวาดระแวงออกมายังไงนายถึงกับกลัวผู้หญิงคนหนึ่งเลยเหรอหนานกงเหลียงยิ้มอย่างขมขื่นฉันว่าทั้งมหาวิทยาลัยฟู่ไห่ผู้ชายที่ไม่กลัวเธอคงจะหาไม่เจอแล้วล่ะพี่หยางนายหาเธอทำไมนายไม่ต้องสนใจมากนักพาฉันไปหาเธอ ผู้หญิงที่ทำให้หนานกงเหลียงเจ้าสำราญและมากรักต้องหวาดกลัวได้นายกลับอยากจะเจอสักครั้งไม่ไปให้ตายก็ไม่ไปหนานกงเหลียงส่ายหัวอย่างไม่ลังเลนายยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วจับข้อมือเขาไว้แน่นเกรงว่าคงแล้วแต่นายไม่ได้แล้วภายใต้อำนาจบาดใหญ่ของนายหนานกงเหลียงจำใจพานายไปยังห้องทำงานนายผลักหนานกงเหลียงเข้าไปทันทีผู้หญิงที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยใครกันช่างกล้าบุกรุกเข้ามาในห้องทำงานของเธอนายเห็นใบหน้าที่สวยงามของหญิงสาวคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าใบหน้าเหลี่ยมๆของลูกชายท่านผู้เฒ่าเซินจะให้กำเนิดลูกสาวที่สวยแสดงโดงามและน่าหลงใหลเช่นนี้ได้อย่างไร เซินโม่วินเงยหน้าขึ้นเห็นสายตาเจ้าชู้ของนายกำลังจะอาละวาดอาจารย์เซินครับนักศึกษาคนนี้บอกว่าจะมาหาท่านผมแค่รับผิดชอบพาเขามาแล้วก็มองนายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความในพี่หยางดูแลตัวเองด้วยนะผมรออยู่ข้างนอกไม่นานในห้องทำงานก็เหลือเพียงนายกับเซินโม่จินสายตาของคุณดูเหมือนจะกล้าหาญขึ้นนายมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นอีกเชื่อไหมว่าฉันจะควักลูกตานายออกมานายดูร้ายเหมือนในตำนานจริงๆพูดจบนายก็นั่งลงตรงข้ามเธอเมื่อเห็นนายไร้มารยาทเช่นนี้เซินโม่จินพยายามจะคว้าคอเสื้อนายข้ามโต๊ะทำงานนายหรี่ตาลงความเร็วในการออกมือของเขาเกินคาดไม่แปลกใจเลยที่หนานกงเลียงจะกลัวเธอขนาดนี้ที่แท้ก็มีฝีมืออยู่บ้างนายใช้เท้าขวากระแทกพื้นอย่างแรงทั้งคนทั้งเก้าอี้ก็ถอยหลังไปหลบกรงเล็บของอีกฝ่ายได้เห็นได้ชัดว่าเธอคาดไม่ถึงว่าตัวเองจะพลาดท่านายเป็นใครกันแน่เซินโม่จินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชามองนายด้วยสายตาซับซ้อนเฉินชิงหยางนักศึกษาใหม่ปี 1สาขาโบราณคดีเซินโม่วินมองนายด้วยสายตาสงสัยแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ค้นหาในรายชื่อมีชื่อนายจริงๆแต่ไม่มีคะแนนสอบเข้ามีเพียงคำว่ารับตรงสองคำเซินโม่จินเงยหน้ามองนายนายมาหาฉันทำไมนายมองเธออย่างพิจารณาครู่ใหญ่ถึงพูดว่าผมแค่อยากจะมาดูว่าคู่มั่นของผมหน้าตาเป็นยังไงคู่มั่นใครเป็นคู่มั่นของนายคุณเฉินนายสติไม่ดีหรือเปล่านายดูเหมือนจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่าเซินโม่วินจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้ถึงแม้เราจะไม่เคยเจอกันแต่เธอก็เป็นคู่มั่นของผมจริงๆถ้านายกล้าพูดจาเหลวไหลอีกเชื่อไหมว่าฉันจะทำให้นายออกจากประตูนี้ไม่ได้ผมไม่ได้พูดจาเหลวไหลนะเรื่องการมั่นหมายนี้ท่านผู้เฒ่าเซินเป็นคนพยักหน้าตกลงเองนะนายรู้จักคุณปู่ของฉันพลเอกเซินหงจินเหรอผมรู้จักแน่นอนเซินโม่จินสูดหายใจเข้าลึกมองนายด้วยสายตาไม่อยากจะเชื่อทั้งมหาวิทยาลัยฟู่ไห่มีไม่กี่คนที่รู้ฐานะของเธอนายเป็นใครกันแน่นายกไหลถอนหายใจเบาๆผมเป็นทหารใต้บังคับบัญชาของท่านผู้เฒ่าเซินแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้ปลดประจำการแล้วยศของนายคืออะไรอยู่หน่วยไหนยศพันเอกส่วนเรื่องอื่นๆผมไม่มีอำนาจเปิดเผยพอได้ยินว่ายศของนายคือพันเอกเซินโม่จินก็รู้สึกว่านายกำลังโกหกพ่อของเธอเซินจินกัวมีคุณปู่ที่เป็นพลเอกคอยหนุนหลังจนอายุ 32 ถึงได้เลื่อนยศเป็นพันเอกนายอายุ 20 กว่าก็เป็นพันเอกแล้วเป็นไปได้ยังไงนายคิดว่าตัวเองอยู่กองพลมังกรเทพหรือไงถึงไม่มีสิทธิ์เปิดเผยเซินโม่จินหัวรอยอกองพลมังกรเทพคือหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศมังกรกองพลมังกรเทพก็แค่นั้นแหละสู้หน่วยของผมไม่ได้เลยด้วยซ้ำสิ้นเสียงในสีหน้าของเซินโม่วินก็เย็นชาลงทันทีความยิ่งใหญ่ของกองพลมังกรเทพจะล่วงละเมิดไม่ได้ถ้าแกกล้าดูหมิ่นอีกครึ่งคำระวังฉันจะไม่เกรงใจโอ้เกือบลืมไปพ่อของเธอเป็นผู้กองกองพลมังกรเทพนายรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอความโกรธของเซินโม่วินหายไปทันทีแทนที่ด้วยความตกตะลึงรู้ว่าเธอมีคุณปู่เป็นพลเอกยังรู้ว่าพ่อของเธอเป็นผู้กองกองพลมังกรเทพนี่ไม่ใช่ข่าวที่คนธรรมดาจะมีสิทธิ์รู้ได้ผมเป็นคู่มั่นของเธอ รู้เรื่องพวกนี้มันแปลกตรงไหนเซินโม่จุนในที่สุดก็เริ่มไม่สงบและเริ่มเชื่อในความไร้เหตุผลของคุณเรื่องคู่มั่นนี่คุณปู่ของฉันไม่เคยพูดถึงเลยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เมื่อปีก่อนผมได้รับบาดเจ็บต้องปลดประจำการท่านผู้เฒ่าเซินไม่ยอมตอนนั้นพ่อของเธอก็อยู่ด้วยก็เลยพนันกับผมถ้าผมแพ้ก็ต้องอยู่ในกองทัพต่อถ้าเขาแพ้เธอก็ต้องแต่งงานกับผมพวกคุณพนันอะไรกันเป่ายิงฉุบเซินโม่จินมองนายด้วยสายตาสงสัยฉันไม่สนว่านายกับคุณปู่ของฉันเคยตกลงอะไรกันไว้และไม่สนว่านายจะเป็นใครนายฟังให้ดีนะการแต่งงานของฉันเซินโม่จินไม่มีใครสามารถตัดสินใจแทนฉันได้ดังนั้นต่อไปนี้นายห้ามพูดต่อหน้าฉันและห้ามพูดถึงสัญญามั่นที่น่าหัวเราะนั่นต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจจริงๆแล้วนายไม่ได้สนใจสัญญามั่นอะไรนั่นเลยแต่เมื่อเห็นท่าทีเย็นชาของเซินโม่จินในตอนนี้นิสัยดื้อรั้นของนายก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้งแม้แต่เจ้าหญิงสูงศักดิ์ของยุโรปนายยังจัดการได้ไม่เชื่อว่าจะจัดการอาจารย์ตัวเล็กๆคนนี้ไม่ได้อาจารย์เซินครับผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะตอนนั้นผมชนะคุณปู่ของเธอผมก็บอกชัดเจนแล้วว่าจะไม่แต่งงานกับเธอแต่คุณปู่ของเธอเอาปืนจ่อหัวผมผมไม่มีทางเลือกเลยจริงๆนายพูดด้วยท่าทางเหมือนได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างใหญ่หลวงเธอไม่เห็นด้วยเขากล้าฆ่านายจริงๆเหรอเซินโม่จุนกัดฟันพูดฟังจากน้ำเสียงของคุณเหมือนการแต่งงานกับเธอเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเขาไม่กล้าหรอกแต่เขาสามารถขังผมไว้10 ปี8 ปีได้ผมก็ต้องยอมตกลงสิอย่างมากก็แค่แต่งงานกลับบ้านแล้วก็หาเหตุผลส่งยากับเธอแบบนี้คุณปู่ของเธอก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วนายพูดด้วยสีหน้าจริงจังเพียงแต่แววตามีรอยยิ้มที่ยากจะสังเกตเห็นแวบผ่านไปเมื่อเห็นสายตาของนายเริ่มซุกซนอีกครั้งเซินโม่วินก็พลันเข้าใจทันทีดีละนายเฉินชิงหยางกล้ามาลวนลามฉันเหรอสิ้นเสียงเซินโม่วินก็พลันใช้มือข้างหนึ่งยันโต๊ะกระโดดขึ้นทั้งตัวแล้วก็เตะอย่างรุนแรงมาทางนายตาไวมือไวใช้สองแขนป้องกันการเตะอย่างแรงของเซินโม่จินอาศัยแรงสะท้อนถอยหลังอย่างรวดเร็วน่าเสียดายที่เซินโม่จินลืมไปว่าวันนี้เธอใส่ชุดทำงานรัดรูปการเตะเมื่อกี้ทำให้กระโปรงสั้นทนแรงไม่ไหวขาดเป็นรอยยาวทันทีเป็นสีขาวนี่เองนายอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาจมูกมีเลือดกำเดาไหลซึมเสียงกรีดร้องดังลั่นด้วยเดซิเบลสูงมากเซินโม่จินรีบหนีบขาสองข้างเข้าหากันใช้สองมือปิดกระโปรงสั้นที่ขาดไว้แน่นใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวมีแววตื่นตระหนกไอ้บ้ายังไม่รีบออกไปอีกเซินโม่จินตะคอกใส่นายทันทีมองสายตาที่เหมือนจะฆ่าคนของเซินโม่จินนายก็ยักไหล่ไม่หาเรื่องใส่ตัวอีกผิวปากแล้วก็เดินออกจากห้องทำงานไปก่อนจะไปยังปิดประตูห้องทำงานให้อย่างเรียบร้อยเซินโม่วินรีบเดินไปล็อกประตูห้องทำงานจากด้านในจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องนอนข้างๆหลังจากเปลี่ยนชุดทำงานสีขาวชุดใหม่เสร็จเซินโม่จินก็โทรศัพท์ไปที่บ้านทันทีใครจะรู้ว่าคุณปู่และพ่อของเธอเพิ่งจะเข้าร่วมการซ้อมรบทางทหารเกรงว่าคงจะติดต่อพวกเขาไม่ได้ภายใน1 เดือนนี่ทำให้เซินโม่วินยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นจากนั้นเธอก็โทรออกไปอีกเบอร์หนึ่งไม่นานปลายสายก็รับเซินห้าวจินช่วยฉันสืบเรื่องคนคนหนึ่งฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดของเขาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ฉันให้เวลาแก3 วันออกจากห้องทำงานของเซินโม่จินพอถึงตอนเที่ยงก็นัดหนานกงเหลียงไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันแล้วก็ได้เจอเพื่อนซี3 คนของหนานกงเหลียงด้วยหลังจากกินดื่มจนอิ่มหนำแล้วเพื่อนซีทั้ง3 คนก็มีธุระจึงแยกย้ายกันไปก่อนออกจากร้านอาหารหนานกงเหลียงเดิมทีอยากจะไปส่งนายกลับหอพักแต่ก็ถูกนายปฏิเสธนายอยากจะเดินกลับหอพักคนเดียวถือโอกาสทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนใหม่พอดีหนานกงเหลียงก็รับโทรศัพท์พอดีเขาก็ไม่พูดมากร่ำลาอะไรนายแล้วก็จากไปก่อนขณะที่นายกำลังจะก้าวเข้าประตูโรงเรียนทันใดนั้นก็เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในกลุ่มคนที่อยู่ด้านหลังตามมาด้วยความสนใจของทุกคนในสนามนายหันกลับไปอย่างสงสัยมองตามทิศทางที่ผู้คนโห่ร้องไปสายตาก็ไปเห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่แต่งกายเรียบง่ายและสุภาพด้านหลังของเด็กสาวยังมีหญิงชราวัยกว่าครึ่งร้อยตามมาด้วยเมื่อเห็นใบหน้าของเด็กสาวที่สวยงามกว่าในรูปถ่ายหลายส่วนนายก็ถึงกับยืนนิ่งอยู่ที่เดิมจนกระทั่งเด็กสาวเดินมาตรงหน้านายนายก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวสายตาจ้องมองใบหน้าที่เย็นชาและงดงามของเธอเหมือนจริงๆขอทางหน่อยเสียงใสราวกับกระดิ่งเงินดังขึ้นนายก็ตกใจอีกครั้งเสียงของทั้งสองคนช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกินในหัวก็ปรากฏภาพของคนสวยคนนั้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนายยื่นมือออกไปโดยไม่รู้ตัวอยากจะสัมผัสใบหน้าของเด็กสาววินาทีต่อมาไอเย็นเยือกสายหนึ่งก็แผ่ซ่านเข้ามาปกคลุมร่างกายนายถอยหลังไป2-3 ก้าวอย่างรวดเร็วร่างกายตั้งท่าป้องกันโดยสัญชาตญาณไม่คิดว่าเพิ่งจะมาถึงมหาวิทยาลัยวันแรกก็เจอยอดฝีมือที่แข็งแกร่งขนาดนี้ขณะเดียวกันนายก็แอบทำท่าโบกมือไปทางหนึ่งแต่การกระทำเล็กน้อยนี้ก็ไม่ได้หลุดรอดสายตาของหญิงชราคนนั้นไปได้ดวงตาที่ลึกล้ำของหญิงชรามองไปยังทิศทางที่นายโบกมือแววตามีประกายความสงสัยแวบผ่านไปแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วเพราะเธอไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆคล่องแคล่วเด็กสาวหันไปตะโกนเรียกหญิงชราคนนั้นวินาทีต่อมานายก็รู้สึกว่าไอเย็นเยือกนั้นหายไปราวกับคลื่นซัดสาดจากนั้นเด็กสาวก็ไม่สนใจนายอีกเดินผ่านข้างๆนายไปเลยมองแผ่นหลังของทั้งสองคนที่จากไปใบหน้าของนายก็ปรากฏรอยยิ้มจางๆยอดฝีมือระดับปรมาจารย์มาเป็นบอดี้การ์ดน่าสนใจดีนี่เช็ดเหงื่อที่หน้าผากนายสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้งถึงค่อยๆเดินเข้าประตูโรงเรียนเดินช้าๆไปตามทางเดินกว้างๆของโรงเรียนจนถึงป่าเล็กๆแห่งหนึ่งข้างๆนายถึงหยุดลงโม่หยิงออกมาวินาทีต่อมาร่างสูงโปร่งร่างหนึ่งก็เดินออกมาจากป่าเล็กๆอย่างรวดเร็วนายน้อยคนที่มาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งแผ่ซ่านกลิ่นอายความหล่อเหลาที่อ่อนโยนเป็นภาพลักษณ์เทพบุตรในใจของผู้หญิงนับไม่ถ้วนแน่นอนเมื่อเห็นใบหน้าของโม่หยิงสีหน้าของคุณก็ชะงักเล็กน้อยมองเขาอย่างพิจารณา 2-3 ครั้งนี่คือใบหน้าที่แท้จริงของแกเหรอสิ้นเสียงนายมือขวาของโม่หยิงลูบไล้ใบหน้าเบาๆใบหน้าที่หล่อเหลาหมดจดแต่เดิมก็เปลี่ยนเป็นคิ้วเข้มตาโตในทันทีขณะเดียวกันกลิ่นอายบนตัวเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นชายฉกรรจ์ร่างใหญ่ทันทีถ้านายน้อยชอบฉันยังสามารถแปลงร่างเป็นผู้หญิงได้อีกนะนายรีบโบกมือพูดอย่างเก้อเขินว่าช่างเถิดถือว่าฉันไม่ได้พูดอะไร แกกลับไปเป็นเหมือนเดิมเถอะแบบนั้นดูสบายตากว่าหน่อยช่วยฉันตรวจสอบประวัติของฉินลั่วเซียนยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีฉินลั่วเซียนก็คือเด็กสาวลึกลับที่เจอกันหน้าประตูโรงเรียนเมื่อกี้นี้ที่นายเข้ามาในมหาวิทยาลัยฟู่ไห่แห่งนี้ก็เพราะเธอทั้งหมดนายน้อยครับก่อนหน้านี้ผมตรวจสอบมาแล้วครอบครัวของเขาลึกลับมากพูดให้ถูกก็คือแม่ของฉินลั่วเซียนลึกลับมากภายนอกแม่ของเธอเป็นมหาเศรษฐีในแวดวงธุรกิจแต่ผมเคยพยายามจะลอบเข้าไปในบ้านของเธอแต่ก็ล้มเหลววิธีการลับๆของโม่หญิงนายรู้ดีอยู่แล้วเขายังไม่สามารถลอบเข้าบ้านของฉินลั่วเซียนได้งั้นก็มีคำอธิบายเดียวคือบ้านของฉินลั่วเซียนมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากคอยคุ้มกันอยู่ตอนที่ผมเพิ่งจะลอบเข้าไปใกล้บ้านของเธอก็มีไอสังหารที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งพุ่งมาจับจ้องผมและจากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้คาดการณ์ว่ายอดฝีมือที่สงบนิ่งคนนี้มีความเป็นไปได้ถึง8ส่วนที่จะเป็นแม่ของฉินลั่วเซียนเองนายก็เงียบไปทันทีมหาเศรษฐีในแวดวงธุรกิจกลับมีพลังที่ทำให้คนนับไม่ถ้วนต้องยำเกรงนี่เป็นเรื่องที่นายต้องครุ่นคิดและให้ความสำคัญจริงๆสืบต่อไปฉันอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแม่ของเธอมากกว่านี้ อ๋อใช่นายน้อยครับลูกน้องยังมีเรื่องจะรายงานอีกเรื่องหนึ่งนายน้อยครับตอนที่ท่านเข้ามาในมหาวิทยาลัยฟู่ไห่ได้ไม่กี่ชั่วโมงมีคน3กลุ่มแอบสอดส่องท่านอยู่กลุ่มแรกเป็นคนของกองทัพแต่พวกเขาก็จากไปอย่างรวดเร็วกลุ่มที่2คือคนของตระกูลหวังแห่งปักกิ่งกลุ่มที่3ไม่ค่อยชัดเจนพวกเขา secretive มากซ่อนตัวอยู่ในเงามืดตลอดเวลานายลังเลอยู่ครู่หนึ่งอย่าเพิ่งตีหญ้าให้งูตื่นตราบใดที่พวกเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อฉันก็ไม่ต้องไปสนใจพวกเขานายน้อยครับบาดแผลของท่านหนักมากผมแนะนำให้ท่านกลับไปที่สำนักสักครั้งนายยักไหล่พูดด้วยน้ำเสียงสงบว่าไว้ค่อยว่ากันทีหลังเดินผ่านป่าเล็กๆนายก็เดินไปทางตึกหอพักมองหมายเลข603บนป้ายหน้าห้องนายก็ผลักประตูเข้าไปพบว่าเพื่อนร่วมห้องอีก3คนมาถึงก่อนแล้วต่างก็แนะนำตัวกันพอถึงตอนกลางคืนเดิมทีทั้ง4คนตั้งใจจะไปกินข้าวข้างนอกเพื่อฉลองกันไม่คิดว่าจะได้รับข้อความแจ้งว่า 7:30 มีประชุมชั้นเรียนนายเพิ่งจะอ่านข้อความจบก็ได้รับข้อความอีกฉบับหนึ่งทันทีคุณเฉินอย่ามาสายนะเมื่อเห็นข้อความนี้นายก็อึ้งไปเล็กน้อยหางตามองไปที่คนอื่นๆพบว่าพวกเขาไม่ได้รับข้อความฉบับที่2ในใจนายก็เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาทันทีทั้งสี่คนรีบร้อนไปยังโรงอาหารกินข้าวอย่างรวดเร็วแล้วก็รีบไปยังอาคารเรียนพอเข้าไปในห้องเรียนนายก็กวาดตามองอย่างรวดเร็วแต่ไม่เห็นร่างของฉินลั่วเซียนคิดว่าเธอน่าจะยังอยู่ระหว่างทางทั้งสี่คนหาที่นั่งในบริเวณที่มีคนค่อนข้างเยอะหวังขุยและหลิวเถิงตาสองคนนี้ค่อนข้างร่าเริงไม่นานก็สนิทสนมกับเพื่อนร่วมชั้นรอบๆขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานร่างอรชรร่างหนึ่งก็ค่อยๆเดินเข้ามาในสายตาของทุกคนในทันใดนั้นทั้งห้องเรียนก็เงียบสนิทคนที่มาก็คือฉินลั่วเซียนนั่นเองเธอเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยสีหน้าสงบไม่ได้ทักทายใครเลยแม้แต่จะมองใครก็ไม่มองเดินตรงไปยังที่นั่งแถวหน้าแล้วก็นั่งลงคนสวยเธอเข้าผิดห้องหรือเปล่าชายคนหนึ่งที่หน้าตาดูไม่น่าไว้วางใจกล้าถามขึ้นก่อนไม่มีฉินลั่วเซียนตอบอย่างสุภาพพอสมควร เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเราจริงๆเหรอพอจุดประเด็นขึ้นมาห้องเรียนที่เงียบสงบก็กลับมาคึกคักอีกครั้งใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อพวกเขาเคยได้ยินมานานแล้วว่าปีนี้สาขาโบราณคดีรับนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเดิมทีพวกเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับนักศึกษาหญิงคนนี้มากนักแต่ไม่คิดว่าจะเป็นสาวสวยขนาดนี้ทั้งห้องเรียนเต็มไปด้วยกลิ่นอายฮอร์โมนเพศชายที่รุนแรงทันทีถึงแม้จะมีคนมากมายอยากจะนั่งข้างๆฉินลั่วเซียนแต่พอเห็นใบหน้าที่เย็นชาราวกับน้ำแข็งของฉินลั่วเซียนสุดท้ายก็เลือกที่จะยอมแพ้คุณไม่ว่าใช่ไหมถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ขณะนั้นเสียงหนึ่งค่อนข้างเบาดังขึ้นข้างหูฉินลั่วเซียนเธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยใบหนึ่งกำลังยิ้มมองเธออยู่ยังไม่ทันที่ฉินลั่วเซียนจะอนุญาตก็ทรุดตัวนั่งลงไปแล้วทั้งสองคนนั่งใกล้กันมากถ้าฉันบอกว่าหลักฉินลั่วเซียนพูดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แต่แววตากลับยิ่งเย็นชามากขึ้นงั้นก็ขอโทษด้วยผมแค่พูดกับเธอตามมารยาทไม่ได้กำลังขอความเห็นจากเธอฉินลั่วเซียนไม่เพียงแต่จะหน้าตาคล้ายกับพี่สาวของเธอฉินหลัวเซินแม้แต่นิสัยก็ยังคล้ายคลึงกันเย็นชาราวกับน้ำแข็งและหยิ่งผยองเหมือนกันปีนั้นนายโดนฉินหลัวเซินเล่นงานไปไม่น้อยนายมองฉินลั่วเซียนอย่างไม่เกรงกลัวถึงเพิ่งจะพบว่าหน้าตาของเธอกับฉินหลัวเซินก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อยฉินลั่วเซียนดูอ่อนวัยกว่าราวกับดอกบัวหิมะบนภูเขาน้ำแข็งที่กำลังจะเบ่งบานมองพอหรือยังฉินลั่วเซียนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเล็กน้อยน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นไม่เป็นมิตรอย่างเห็นได้ชัดผู้หญิงสวยอย่างเธอขอแค่เป็นผู้ชายปกติก็ต้องบอกว่ามองไม่พอฉินลั่วเซียนแววตามีประกายความโกรธเล็กน้อยแวบผ่านไปแต่ก็ถูกเธอกดข่มลงไปอย่างรวดเร็วเธอไม่ได้พูดอะไรอีกครึ่งคำลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปยังที่นั่งที่อยู่ห่างออกไป 2-3 เมตรนั่งลงฉินลั่วเซียนเพิ่งจะนั่งลงนายก็ตามมาติดๆถึงกับยิ้มกว้างมองเธอในวินาทีนี้ใบหน้าของฉินลั่วเซียนในที่สุดก็ปรากฏสีหน้าโกรธเคืองนายต้องการอะไรกันแน่ฉินลั่วเซียนพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธอย่างเห็นได้ชัดถามว่าผมแค่อยากจะอยู่ใกล้เธอมากขึ้นอีกหน่อยนายพูดด้วยรอยยิ้มขื่นๆในรอยยิ้มถึงกับมีแววความน้อยใจไรยังอายที่สุดทุกคนต่างก็โกรธแค้นจนทนไม่ไหวเสียงแม้แต่เพื่อนร่วมห้องของนายก็ยังทนดูไม่ได้ทำไมถึงมีคนหน้าด้านขนาดนี้ได้ฉินลั่วเซียนโกรธจ้องนายเขแมงลุกขึ้นยืนอีกครั้งพูดด้วยน้ำเสียงข่มขู่ว่าอย่าตามมาอีกนายรู้ว่าทุกอย่างมันมีขอบเขตดังนั้นจึงไม่ได้ตามต่อไปอีกแต่เป้าหมายของนายก็บรรลุแล้วเกรงว่าในใจของฉินลั่วเซียนนายคงจะทิ้งความประทับใจที่ลึกซึ้งเอาไว้แล้วถึงแม้ความประทับใจนี้จะไม่ค่อยดีนักเมื่อเห็นนายไม่ตามมาอีกฉินลั่วเซียนถึงค่อยถอนหายใจอย่างโล่งอกเกิดอะไรขึ้นฉันถึงกับปล่อยให้ไอ้คนไร้ยางอายคนหนึ่งมารบกวนจิตใจชินหลัวเซียนรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อรีบสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้งบังคับกดข่มอารมณ์ที่ไม่สงบในใจลงในขณะนั้นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดทำงานสีดำก็เดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างรวดเร็วทำให้ห้องเรียนที่เสียงดังเงียบลงอีกครั้งลงมาเมื่อนายเห็นผู้หญิงบนเวทีใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มขื่นๆขึ้นทันทีเดาไม่ผิดจริงๆอาจารย์ที่ปรึกษาคือคู่มั่นเซินโม่จินหรือว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญนายย่อมไม่เชื่อในโลกนี้จะมีเรื่องบังเอิญขนาดนั้นได้อย่างไร คำอธิบายเดียวก็คือเซินโม่วินอาสามาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาคนนี้เองส่วนเหตุผลนายยังคิดไม่ออกในตอนนี้ขณะที่นายมองเซินโม่จินเซินโม่วินก็กำลังยิ้มย้อมองนายอยู่จากสายตาของเธอนายดูเหมือนจะเห็นแววความภาคภูมิใจเล็กน้อย นักเรียนทุกคนฉันชื่อเซินโม่จินรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ในอีก4 ปีข้างหน้าจะได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเธอในทันใดนั้นทุกคนก็กระตือรือร้นขึ้นมาบางคนถึงกับโบกมือด้วยความตื่นเต้นจนควบคุมตัวเองไม่ได้การประชุมชั้นเรียนครั้งนี้ส่วนใหญ่เพื่อให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ต่อไปนี้ทุกคนแนะนำตัวเองทีละคนถ้าให้ละเอียดหน่อยก็จะดีอาจารย์จะได้จำพวกเธอได้ง่ายๆนะ10 กว่าคนใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะแนะนำตัวเสร็จสุดท้ายก็เหลือเพียง2 คนที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดคือนายกับฉินลั่วเซียนทุกคนต่างก็มองไปด้วยสายตาคาดหวังเช่นกันแน่นอนว่าสายตาของพวกเขาทั้งหมดจับจ้องไปที่ฉินลั่วเซียนท่ามกลางความคาดหวังของทุกคนฉินลั่วเซียนก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนฉันชื่อฉินลั่วเซียนพูดจบฉินลั่วเซียนก็นั่งลงทันทีไม่ได้พูดอะไรอีกครึ่งคำทุกคนต่างก็ตกตะลึงนี่แนะนำตัวเสร็จแล้วเหรอคุณฉินลั่วเซียนเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในชั้นของเรานะพูดอีกสัก2-3 คำสิเซินโม่จินยิ้มแล้วถามไม่อยากพูดฉินลั่วเซียนตอบอย่างเย็นชาทำไมเซินโม่วินถามอย่างไม่เข้าใจไม่จำเป็นฉินลั่วเซียนโดยทั่วไปแล้วไม่ยอมพูดอะไรเกินความจำเป็นแม้แต่คำเดียวทำให้คนอื่นๆในที่นั้นได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นในเมื่อฉินลั่วเซียนไม่เต็มใจจะพูดมากเหลือเพื่อนนักเรียนคนสุดท้ายแล้วหรือว่าเราจะเชิญเขาขึ้นมาบนเวทีแนะนำตัวเองหน่อยดีไหมเซินโม่จินพูดด้วยรอยยิ้มทุกคนต่างก็ปรบมือเสียงดังราวกับฟ้าร้องนายไม่ได้ปฏิเสธค่อยๆเดินขึ้นไปบนเวทีผมชื่อเฉินชิงหยางสิ้นเสียงนายก็ยิ้มมองทุกคนอยู่ครู่ใหญ่ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยแล้วไงต่อเซินโม่วินอดไม่ได้ที่จะถามไม่อยากพูดทำไมไม่จำเป็นทุกคนอึ้งไปแม้แต่ฉินลั่วเซียนก็ยังเงยหน้ามองนายไม่คิดว่านายจะลอกเลียนแบบการแนะนำตัวเองของฉินลั่วเซียนเมื่อกี้มาทั้งหมดกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเซินโม่วินกระตุกเล็กน้อยถ้าเป็นไปได้เธออยากจะเตะนายออกจากประตูไปจริงๆคุณเฉินก็อารมณ์ขันดีนะแต่อาจารย์รู้มาว่าก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยนายเคยเป็นทหารมาหลายปีไม่รู้ว่าจะแบ่งปันประสบการณ์การเป็นทหารให้พวกเราฟังได้ไหมทุกคนก็ฮือฮากันอีกครั้งมองนายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยนายยิ้มอย่างขมขื่นผมเคยเป็นทหารมา 2-3 ปีจริงๆครับแต่ต่อมาร่างกายมีปัญหาก็เลยปลดประจำการแล้วคุณเฉินถ่อมตัวแล้วอาจารย์ดูแล้วร่างกายของเธอก็ยังแข็งแรงดีนี่นาเอาอย่างนี้ไหมมะรืนนี้ก็เป็นวันฝึกทหารใหม่แล้วเธอก็ทำหน้าที่หัวหน้าชั้นแทนพวกเราไปก่อนมองรอยยิ้มที่สวยจนคนตายยังฟื้นของเซินโม่จินนายรู้สึกว่าในเรื่องนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆอาจารย์ครับร่างกายผมมีปัญหาจริงๆครับหมอบอกว่าครึ่งปีนี้ผมต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่ควรทำงานหนักเกินไปเกรงว่าจะไม่สามารถทำหน้าที่ได้ ดังนั้นขอให้อาจารย์เลือกคนอื่นเถอะครับในทันใดนั้นทุกคนก็แย่งกันอยากจะเป็นหัวหน้าชั้นคนนี้สำหรับความกระตือรือร้นของทุกคนเซินโม่วินกลับมองไม่เห็นสายตาจ้องมองนายอยู่ตลอดเวลาถ้าเธอไม่เป็นหัวหน้าชั้นคนนี้ฉันจะทำให้4 ปีในมหาวิทยาลัยของเธอต้องลำบากมากฉันว่าเธอมาโรงเรียนนี้ก็มีจุดประสงค์ใช่ไหมล่ะถ้าฉันบอกคุณปู่ของฉันว่าร่างกายของเธอจริงๆแล้วหายดีแล้วเธอบอกสิว่าเขาจะส่งคนมาจับเธอกลับไปหรือเปล่าสีหน้าของนายสั่นไหวเล็กน้อยไม่คิดว่าเซินโม่วินคนนี้จะฉลาดขนาดนี้ถึงกับเดาได้ว่านายมามหาวิทยาลัยฟู่ไห่ก็มีจุดประสงค์เซินโม่วินไม่ได้ให้เวลานายคิดมากนักอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเธอจะเป็นหัวหน้าชั้นคนนี้ไม่อย่างนั้นอาจารย์จะผิดหวังมากนะพูดจบเซินโม่จินก็ยังทำท่าทางน่าสงสารจนผู้ชายคนอื่นๆต่างก็เลือดขึ้นหน้าอยากจะเข้าไปฉีกนายเป็นชิ้นๆนายมองตาใสๆดูเหมือนว่านายจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วในเมื่ออาจารย์ให้ความสำคัญกับผมขนาดนี้ผมจะปฏิเสธอีกก็คงไม่ดีเมื่อได้ยินนายตกลงเซินโม่จินก็ยิ้มกว้างขึ้นจากนั้นเซินโม่วินก็กำชับข้อควรระวัง 2-3 คำแล้วก็จากไปก่อนจะไปยังมองนายด้วยสายตาภาคภูมิใจความหมายนั้นราวกับจะบอกนายว่าดูสิต่อไปฉันจะค่อยๆเล่นงานนายจนตายประชุมชั้นเรียนจบแล้วทั้ง4คนในหอพักก็คุยกันจนถึงเที่ยงคืนถึงจะแยกย้ายขณะกำลังจะนอนหลับโทรศัพท์มือถือของนายก็ดังขึ้นทันทีเมื่อเห็นหน้าจอโทรศัพท์แสดงคำว่าหมาป่าขาวสีหน้าของคุณก็เปลี่ยนเล็กน้อยในความทรงจำของนายจำนวนครั้งที่เฉินไปหลังโทรหานายเองนั้นไม่เกิน5 ครั้งแน่นอนคืนนี้เป็นอะไรไปลังเลอยู่ครู่หนึ่งนายก็ถือโทรศัพท์เดินออกไปที่ระเบียงแล้วก็รับสาย